กับการแสดงนะครับทั้งในส่วนของก่อนที่จะพบศิลปินนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการแสดงต่างๆก็มานั่งรับประทานกันนะครับ
ค่ะ ค่ะทั้งซ้ายทั้งขวาของเวทีของเรานะคะก็สามารถ
ใน ใช่ครับ การชมฟรีนะครับ
ฟรีค่ะนะคะชมฟรีนะคะทุกค่ำคืนเลยนะคะก่อนรายการเมื่อสักครู่ว่านะคะเทศบาลนครสงขลาของเรานะคะก็มีโรงเรียนเทศบาล2และโรงเรียนเทศบาล1นะคะ
เช่นกันครับ ใช่ครับ
มีตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถม
กระจายรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา เพื่อเผยแพร่ อาหารทะเล และอาหารพื้นบ้าน ภาครัฐ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ชาวต่างชาติที่ได้มาเที่ยว และรับประทานอาหารที่มีคุณภาพโครงการอาหารสองทะเล ร้อยได้ไร้แอลกอฮอล์ประจำปี 2567
ในวันนี้ ตามที่ท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลา ท่านได้กรุณากล่าวรายงานไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นหลัก สำคัญในการที่จะพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา ทางต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ต้องขอขอบคุณนะครับทางสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการเทศกาลอาหารสองทะเล
2 1
1 ค่ะตอนนี้นะคะทางงานของเรานะคะได้เปิดพิธีนะคะให้แอลกอฮอล์นะคะใครที่เรียบ
รายได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจัง
นะคะเราต้องขอขอบคุณนะคะท่านประธานในพิธีของเราผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาของเราค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันนะคะขอเชิญท่านประธานและก็นายกเทศมนตรีนครสงขลาของ เป็นไงบ้างคะคุณสองคะ
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่อลังการอย่างที่เราได้บอกไว้นะคะว่างานประจำปีของเราในค่ำคืนนี้นะคะเราเข้าสู่พิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อย
นะครับ
อ่ะขออนุญาตคุยกับเชฟอิงก่อนแล้วกันนะ อ่ะนี่เป็นเมนูใช้เวลานาน วันนี้มีเมนูอะไรมาฝากชาวสงขลาครับ
แต่ว่าเวลาไม่แน่นอน
วันนี้เราอร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์ ปกติที่ร้านมีแอลกอฮอล์ไหมฮะ ไม่มีอยู่แล้ว ที่ร้านจะเป็นฮาลาลโดย ครับต้อนรับผู้ใหญ่ที่จะขึ้นมารังสรรค์เมนูพร้อมกับเชฟทั้งสองร้านนะครับปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับภรรยาท่านสยุมพรปริยาสิริครับ แล้วก็สุดหล่อของเรานะฮะ ท่านผู้ว่าท่านรองมาที่ของคาวแล้วนะฮะเรียนเชิญครับ คะแนนแล้วนะฮะตอนนี้ท่านรองผู้ว่ากับภรรยาพร้อมหรือยังครับและท่านสสและภรรยาเชิญคุณจุรีเป็นภรรยาเลยนะฮะวันนี้ เอาอย่างนี้ขออนุญาต
เออเอาเดี๋ยวก่อนเขาทำอะไรกันนี่ตกลง
คุณจุรีเขาทำอาหาร
นะคะ นี่คือมาทำอะไรวันนี้ของเชฟมัน อยากฟังชื่อเมนู บ้านผักใต้แล้ววันนะ
แล้วก่อนนะคะเอายำอะไรคะอันนี้กุ้งดองเลยค่ะ
ตั้งเต้นกับเพื่อนเรานะ
แล้วถุงเดี๋ยวพี่เอฟช่วยไปนะ
จับมาจากบ้านนะ
เบอร์เกอร์ต้มสามเหลี่ยมปลากระพงซอสเลินดังอันนี้ปลาพงสองสามน้ำในเลสาบ้านเราหรือเปล่าใช่ครับ
ใช่ เป็น GI
ทะเลสาบสงขลาเป็นสินค้าไอ
ครับ
ซื้อสาวไป ปลาพงมานี่เป็นผลิตภัณฑ์ในสงขลานี่เอง ใช่ครับ ไม่แก่รับ แกก็สวยโยก
มันสำปะหลัง
ร้อยเดียวค่ะ พี่เอาอะไรคะ
มาได้เวลาเราส่วนผสมแล้วนะฮะ สาธิตก่อนหนึ่งรอบ
ได้นะ แต่ว่า เชฟ
ค่ะ
ไอ้นี่คือ ไปแน่ นายก็ ใช่ ยาก อีปุ๊ก กล้องจับภาพมาที่ ผลงานอันวิจิตรพิสดารครับ ต่อไป นะ หยุดมันในหลักฐานนะสำหรับนะ
หมายถึงยึดมั่นในการทำอาหาร
ยึดมั่นต้องทำให้อร่อยนะ
สสไม่ทำต้มกับบุหรี่
เหรอฮะ ว่า ถ้าลงมันบางขึ้นทำใหญ่ๆเผื่อได้
ได้ความรู้ว่า
ตอนนี้ท่านรองกำลัง เรียกว่า